มอญรำ ปี่พาทย์มอญ มอญรำเป็นนาฏศิลป์โบราณของชนชาติมอญที่ตกทอดมาสู่เมืองปทุมธานีพร้อมๆกับการอพยพเข้ามาของชาวมอญครั้งใหญ่ตั้งแต่สมัยอยุธยาใช้ในงานมงคลรื่นเริงต่างๆเช่นงานบวชนาคงานแต่งงานสงกรานต์งานต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองเป็นต้น มอญรำจะต้องใช้ปี่พาทย์มอญบรรเลงประกอบการรำและการร้องรูปแบบของการแสดงมอญรำจะใช้หญิงสาว แปดถึงสิบสอง คนแต่งกายในชุดสาวมอญแบ่งการรำออกเป็นสองช่วงคือช่วงแรกเป็นการรำประกอบเพลงที่เรียกว่าเพลงสิบสองท่ารำถือเป็นเพลงแม่บทในการเปิดการแสดงหลังจากนั้นจึงเริ่มแสดงเพลงอื่นๆเช่นเพลงสมิงพระรามเพลงมอญดูดาว ปัจจุบันการแสดงมอญรำนิยมใช้แสดงในงานศพด้วยและไม่เพียงแต่ชาวมอญเท่านั้นการแสดงรำมอญยังเป็นที่นิยมแพร่หลายในหมู่คนไทยทั่วไป ปี่พาทย์มอญเป็นมรดกทางวัฒนธรรมดนตรีอย่างหนึ่งของชนชาติที่ได้รับเข้ามาปรากฏในแผ่นดินไทยเข้าใจได้ว่าการอพยพของชาวมอญเข้ามาในไทยแต่ละครั้งนั้น ชาวมอญคงจะนำเอาเครื่องดนตรีหรือเครื่องประกอบการรื่นเริงเข้ามาด้วยหรือถ้าไม่ได้นำเครื่องดนตรีเหล่านั้นติดมาในขณะอพยพก็อาจจะหาวัสดุหรือทรัพยากรในแผ่นดินไทยสร้างขึ้นมาใหม่ตามพื้นฐานความรู้ของตน หากพูดถึงวงปี่พาทย์มอญแบบดั้งเดิมแล้วหมายถึงวงปี่พาทย์มอญเครื่องห้าซึ่งประกอบด้วยปี่พาทย์ระนาดเอกคล้องวงตะโพนมอญเปิงหมางคอกนอกจากเครื่องห้าดังกล่าวอันเป็นเครื่องดนตรีหลักของวงปี่พาทย์มอญแล้วยังมีเครื่องดนตรีอื่นๆที่ใช้ในการประกอบจังหวะได้แก่ชิงฉาบโมรวมกันเป็นวงปี่พาทย์มอญเครื่องห้า จากการแพร่หลายเข้ามาของวัฒนธรรมปี่พาทย์มอญไม่ว่าจะเป็นประวัติความเป็นมาเครื่องดนตรีการประสมวงและโดยเฉพาะบทเพลงมอญนั้นทำให้ปี่พาทย์มอญปทุมธานีที่มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักไปทั่วและเป็นแหล่งปี่พาทย์มอญแหล่งใหญ่ที่สำคัญแห่งหนึ่ง